หลังจากที่อบอ้าวแล้วก็มืดครึ้มมาทั้งวันในที่สุดก็โปรยปลายลงมาแล้วครับ ปีที่แล้วตุลาท่วมขณะนี้ปลายเดือนกันยายน มาอีกแล้ว จะรอดไหมครับ บักแห้งเลยครับพี่น้องบ่เหลือ ท่วมคักๆแบบนี้ มาแบบกังเว้นแด่ๆเลยนี่ฝนตกแดดออก ฝนตกไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม มืดครึ้มตลอดทั้งวันเลย กลางคืนก็ตกอีกครับ ตกหนักด้วย ตกทั้งวันตกทั้งคืน เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมาบริเวณสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือลุ่มลำน้ำปาว เป็นสนามแข่งขันเรือยาวประเพณีของจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นะครับ สถานการณ์จากวันนั้น ฝนเริ่มตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนทำให้บริเวณด้านเหนือขึ้นไปนะครับก็คือเขื่อนลำปาวเนื่องจากฝนตกต่อเนื่องนะครับ เขื่อนลำปาวไม่สามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ได้จึงระบายน้ำออกมาอย่างมากมายนะครับแล้วทำให้ท้ายเขื่อน ไล่เลียงมาตั้งแต่อำเภอยางตลาดอำเภอกำลาไสยแล้วก็อำเภอคล้องชัยแล้วก็จะไปที่ร่องคำทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม เราไปชมกันครับ ไหลจากเขื่อนลำปาวตามลำน้ำปาวมาก็มาผ่านที่ตรงนี้อำเภอกมลาไสยครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ อีกประมาณสักหนึ่งเมตรก็จะถึงท้องสะพานนะครับปกติทั้งสองฝั่งของตลิ่งจะเป็นที่นั่งชมเรือตอนนี้น้ำท่วมมิดไปเลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปอีกที่หนึ่งครับ นี่ เป็นถนนที่รอบหมู่บ้านติดกับชายทุ่งพอดี ฝั่งซ้ายมือที่เรามองไปเห็นเป็นเวิ้งน้ำก็คือบริเวณที่น้ำท่วมครับ นาข้าวของพี่น้องเรา จมหายไปกับผืนน้ำ แวะเข้ามาเก็บภาพน้ำท่วมให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มาดูกันว่าสถานการณ์ณปัจจุบันคือวันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาผู้เฒ่าเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับเรียกว่าบ้านใหม่คำ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้น้ำท่วมนะครับประกาศเป็นเขตอันตรายโปรดระวังการเล่นน้ำบริเวณนี้เนื่องจากมีระดับน้ำลึก เป็นป้ายแจ้งเหตุของเทศบาลห้วยโพในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ห้ามผ่าน เป็นถนนคอนกรีต ลัดไปเขาหลามไปเขตอำเภอกมลาไสย
แม่นครับทางหนองแปนก็ได้เห็นไปได้หลายอย่าง
ครับครับครับตัวลำปาวนี่อยู่หม่องใด
ลำปาวนี่ก็ขึ้นเราครับข้ามมันถึง
นี่คือบริเวณที่น้ำปาวเอ่อล้นออกมานะครับจาก ลำปาวที่เราชมมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้น้ำเอ่อขึ้นมาสูงมากเลยนะครับอันเนื่องมาจากการระบายน้ำของเขื่อนลำปาว ก็ส่งผลให้บริเวณท้ายเขื่อนโดยเฉพาะตรงนี้นะครับก็คือเขตของอำเภอเมืองและอำเภอกำมะลาไสยต้องได้รับผลกระทบคือน้ำท่วมเอ่อขึ้นมาได้ปลายัง
ปลาซิวหางแดงครับ
เฮาอยู่นี่ถือว่าขึ้นหรือล่องมือนี่ น้ำ
มื้อนี้น่าจะลงประมาณจักคืบหนึงนี่แหละครับ
อ๋ออยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลดลงนะครับ แต่ถ้ามีฝนมาอีกก็คงจะระบายเพิ่มก็คงจะเติมเข้ามาอีกนี่ครับความเสียหายของพี่น้องเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้เป็นอู่ข้าวนะครับเป็นนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์มาก ตอนนี้ท่วมมิดไปเลย ข้างหน้าคือถนนเส้นอำเภอกำมะลาไสยจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บริเวณนี้เรียกว่าบ้านใหม่คำตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ท่วมแล้วครับตรงนี้ครับ นาข้าวมิดเลยก็เป็นน้ำจากเขื่อนลำปาวที่ระบายออกมาส่งผลกระทบต่อลำน้ำปาวที่อยู่ท้ายเขื่อนก็เอ่อล้นออกมา มาอีกแล้วมาตอนกลางวันเลย ไม่ท่วมแล้วจะว่ายังไงล่ะครับท่านผู้ชม ตกทั้งกลางวันกลางคืน